สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันเป็นประจำนะคะ อีกเช่นเคยนะกับน้องเหมยลี่นะคะ ทางช่อง YouTube นะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ก่อนจะไปรับชมทีเด็ดนะคะ ขอไปสรุปผลประกอบการที่เหมยลี่ให้ไว้เมื่อวานกันก่อนดีกว่านะคะ ฝากติดตามเพจเหมยลี่มีบอลเด็ดกันด้วยนะคะ เพจ Facebook ของน้องเหมยลี่เองนะทุกคนมาเริ่มกับทางหน้าเฟซที่น้องเหมยลี่ให้ไปนะคะ คู่นี้นะสูงแรก 1.5 กับเต็มเกม 3 ลูกนะคะ คู่นี้นะจบเกมครึ่งแรกนะคะ ที่1-0นะคะ ส่วนเต็มเกมนะคะ จบเกมที่2-0นะคะ ก็ขอแสดงความเสียใจกับคนที่ติดตามทางหน้าเฟซด้วยนะคะ คู่นี้นะคะ ทั้งสูงแรกสูงเต็มเลยนะ ไปไม่ถึงฝั่งฝันกันนะคะ ทุกคนเรามาดูกันต่อกับทางหน้า YouTube นะคะ คู่นี้นะคะ ครึ่งแรกนะคะ จบเกมที่0-0นะคะ ก็ไม่เข้านะคะ แต่เต็มเกมนะคะ จบเกมที่1-3นะคะ เราก็มากินเต็มกันที่สูงเต็มเกมกันนะคะ ก็เฮงๆปังๆนะคะสำหรับคนที่ตามทางหน้า YouTube นะคะ แล้วก็ก่อนจะไปรับชมทีเด็ดนะคะ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับเหมยลี่กันด้วยนะคะ ทุกคนเรามาเริ่มกันเลยนะคะ กับทีเด็ดวันนี้นะคะ วันที่ 26 พฤศจิกายน 2564 นะคะ เหมยลี่เอามาฝากในฮอลแลนด์ดิวิชั่น 2 นะคะ ทุกคนคู่ระหว่างนะ Fc ไอนด์โฮเฟ่นนะ พบกับ AZ อัลมาร์นะคะ คู่นี้แข่งกันในเวลาตี 2นะคะ ทุกคนจะไปแต่งกันแล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ กับข้อมูลสถิติย้อนหลังกันดีกว่านะคะ คู่นี้นะคะ เจอกันนัดล่าสุดนะคะ ตั้งแต่วันที่ 2 เดือน 2 นะคะ ของปีนี้นะคะ เป็นทางฝั่ง AZ นะคะ เอาชนะมาที่3-2นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดู 10 นัดหลังนะคะ ของทางเจ้าบ้านกันก่อนเลย10 นัดหลังนะคะ ของทางเจ้าบ้านนะคะ ก็มีชนะอยู่ที่ 5 นัดนะ เสมออยู่ที่ 1 นัด แล้วก็แพ้ไป 4 นัดนะคะ ทุกคน ส่วนทางด้านสูงแรกนะคะ ก็มีอยู่ที่ 8 นัดนะคะ ไม่มีสกอร์อยู่ที่ 2 นัดนะ แล้วก็เต็มเกมนะคะ ก็มีสกอร์สูงพอสมควรเลยนะคะสำหรับทาง เจ้าบ้านนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ กับทางฝั่งผู้มาเยือนนะคะ ขออภัยนะคะ ที่ขีดเส้นไม่ตรงด้วยนะ ทางฝั่งผู้มาเยือนนะคะ 10 นัดหลังนะ มีชนะเพียงแค่ 1 นัดนะคะ ทุกคนเสมออยู่ที่ 3 นัด แล้วก็แพ้ไปถึง 6 นัดเลยทีเดียวนะคะ ทุกคน ส่วนทางด้านสกอร์สูงแรกนะคะ ก็มีอยู่ที่ 7 นัดนะคะ ไม่มีสกอร์อยู่ที่ 3 นัดนะคะ ทุกคน ก็ คิดว่าเจ้าบ้านน่าจะ เอาชนะได้นะคะ แล้วก็น่าจะมีแต้มพอสมควรนะคะสำหรับ คู่นี้เดี๋ยวเราไปดูราคาบอลกันต่อนะคะ ราคาบอลนะคะ เปิดมานะคะ เบส365นะคะ คู่นี้ให้มาเต็มเกมอยู่ที่ 3 ลูกนะคะ ทุกคนก็เหมยลี่ขอแนะนำอีกเช่นเคยเลยนะคะ เหมือนเดิมในทุกๆวันนะคะ รอให้บอลแข่งไปสัก 5 นาทีก็ได้นะคะ แล้วก็กดสูงแรกนะคะ ในราคา 1.5 หรือ 1 ถึง 1.5 ก็ได้นะคะ ลูกควบลูกครึ่งนะคะ ก็รอให้ราคามันไหลลงแล้วก็กดนะคะ น่าจะมีแต้มนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดสูงเต็มเกมกันไว้ด้วยนะคะ สูงเต็มเกมเหมยลี่ว่ามาแน่นอนนะคะ อย่าลืมนะคะ ชอบจัดขัดสวนได้นะคะ เหมยลี่เอามาให้เพียงแค่แนวทางนะคะ ทุกคน แล้วก็ก่อนจบคลิปนะคะ ขอฝากไว้ด้วยนะคะ กับเว็บนะคะ ที่น้องเหมยลี่เล่นอยู่ตอนนี้นะคะยูฟ่าโมฟันนะคะสำหรับสายคอบอลนะคะ เว็บนี้นะคะ ให้ราคาดีกว่าเว็บอื่นๆนะคะ 2-3% เลยทีเดียวนะคะ เหมยลี่ลองเทียบมาแล้วนะคะ กับการที่ได้ไปลองเล่นหลาย ๆ เว็บเนาะ สำหรับใครนะคะ สนใจก็ทักเข้ามาถามเหมยลี่ได้นะคะ ตอนนี้นะคะ ใครที่มี True Wallet นะคะ สามารถเล่นได้แล้วนะคะ สมัครขั้นต่ำเพียง 20 บาทนะคะ ทุกคน แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ต้องฝากไว้ด้วยเลยนะคะ กับกลุ่ม VIP นะคะ เดี๋ยวนี่นะคะ VIP นะคะบอลเด็ดบาคาร่านะคะ กลุ่มนี้นะคะมีนำกดบอลสดนะคะนำบาคาร่านำไฮโลรูเล็ตกันด้วยนะคะ มีแจกบอลสเต็ปกันด้วยนะในกลุ่มนะคะ ใครสนใจนะคะ เข้าร่วมเป็นสมาชิกกลุ่มแบบนี้นะคะ ก็แอดไลน์น้องเหมยลี่มาได้เลยนะคะ ที่ MLY_88 นะจ๊ะทุกคนก็สำหรับนี่นะคะ มีโชว์สเต็ปกันด้วยนะคะสำหรับใครนะคะ ที่ติดตามน้องเหมยลี่มาตลอดนะคะ ก็ขอให้เฮงรวยๆกันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องเหมยลี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ เหมยลี่เจ็บคอนะคะ ไม่ค่อยสบายนะคะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ